แฟนๆทั่วโลกช็อก เลย์EXO แจ้งข่าวในวันครบรอบ 10 ปี วันที่ 8 เมษายน 65 เดบิวต์ก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 แล้ว สำหรับ 9 หนุ่มบอยแบรนด์ EXO แม้จะไร้ผลงานเพลงให้แฟนๆติดตาม แต่กระแสความฮอตความนิยมของทั้ง 9 หนุ่มก็ไม่มีแผ่ว แต่ล่าสุดทำเอาชาว EXO ทั่วโลกใจหายไม่น้อย เมื่อหนึ่งในสมาชิกวง เลย์EXO จางอี้ชิง สมาชิกชาวจีน ได้แจ้งข่าวว่าเขาตัดสินใจไม่ต่อสัญญา ออกจากค่าย SM Entertainment แล้วแต่จะยังคงเป็นสมาชิกวง EXO เหมือนเดิม โดยเลย์EXO ได้โพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลของเขา ระบุใจความได้ว่า ขอบคุณทุกคนที่เติบโตด้วยกันมาตลอด 10 ปี ขอบคุณพี่น้อง EXO ที่เคียงข้างและให้กำลังใจเสมอ ขอบคุณ SM ขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนโดยไม่มีเงื่อนไข ถึงเวลาที่ต้องจากลาแล้ว นี่คือการเริ่มต้นใหม่ในวัย 30 ปี แต่ผมจะอยู่ตรงนี้เสมอเมื่อ member ต้องการ ผมคือครอบครัวของคุณที่เมืองจีน รักตลอดไป จางอี้ชิง